ครับ และสิ่งที่น่าแปลกที่สุดนะครับ มันเป็นเหมือนการที่ว่าพยายามแยกตัวผมเนี่ยนะฮะ พยายามแยกตัวผมเนี่ย นะฮะ ในการเข้าควบคุมในการเข้าเชื่อมต่อ นะฮะในการเข้าเชื่อมต่อประชาชนนะฮะคล้ายๆกับว่าใช้ตัวผมนี้ในการทดลอง แล้วเอาไปเชื่อมต่อประชาชน เพื่อให้เป็นแนวร่วมหลังจากนั้นเปิดระบบเสียงให้คนนั้นได้ยิน นะฮะและก็เหมือนการใช้ตัว นะฮะหรือหรือเหมือนการใช้ตัวในการเเข้ามีเพศสัมพันธ์กันผ่านตัวคน นะฮะ แล้วก็มีการแยกระบบพยายามแยกระบบออกจากตัวผมเนี่ยเข้าเชื่อมต่อกับเด็กอายุ สิบสาม ปีถึง สิบห้า ปี ให้ทำอาชีพในการขายบริการเล่นยาน่าแปลกดีไหมครับ เชื่อมต่อออกจากเด็กไป ให้เด็กคนนั้นทำอาชีพในการขายบริการนะฮะเด็กหน้าตาดี สิบสาม ถึงเอา สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ปีน่าแปลกดี ให้เด็กนั้นทำอาชีพในการขายบริการแล้วคนนั้นจะใช้ตัวเพื่อที่จะควบคุมให้เข้ามามีเพศสัมพันธ์กัน นะฮะ กลุ่มเดินยากลุ่มค้ายาทหารตำรวจหลากหลายธุรกิจ เป็นการแยกออกจากตัวผมไป แล้วแยกโปรแกรมออกให้แนวร่วมแต่ละคนดูนะ หรือแยกโปรแกรมไปเหมือนกับว่าหาว่าเรานั้นกระทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อแยกออกไปออกไปเป็นตัวเครื่องทุกเครื่องเป็น สิบ ยี่สิบ เครื่องในการเข้าควบคุม control เรานะเมื่อผมได้ยินก็จะมีการสั่งคนว่าให้ข้อมูลอย่าพูดในเสียงที่ได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้ พยายามที่จะทดลองผมเนี่ยในการใช้ในกลุ่มของตัวเอง นะผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรณครั้งที่ผมได้ยินใหม่ๆคล้ายๆกับว่า เออเหมือนตัวผมเนี่ยเป็นพลังงานคลื่นนะฮะ เป็นพลังงานคลื่นแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหมือนคล้ายๆคลื่นไฟฟ้า บางทีคือคืออยากลองอยากลองดูว่ามันใช่ไหมนะหน้าผากเหมือนจะเป็นคลื่น หลังจากนั้นเราควบคุมตัวเราเองนะแล้วก็เหมือนการพูดเบาๆ พูดเบาๆเหมือนการจี้คลื่นเข้าไปสื่อสารเหมือนการพูดเป็นคลื่นที่เป็นคลื่นพลังงานไฟฟ้านะฮะเหมือนการพูดในความคิดเปิดปากนี่เหมือนการพูดในความคิดในความรู้สึกเรามันจะสื่อออกไปหาคุณได้ยินชัดเหมือนเป็นคลื่นไฟฟ้าเลยนะน่าแปลกดี แล้วก็เหมือนว่า เหมือนมีคนเอ่อพยายามที่จะใช้ตัวมันในการล็อกนะฮะนิ้วอย่างเงี้ยเหมือนนิ้วเหมือนการล็อกนิ้วในการสื่อสารเฉพาะหรือการเลือกฟังบนหัวนะฮะหรือการเลือกฟังบนหัวจุดใดจุดหนึ่งโดยการใช้นิ้วโดยการใช้ร่างกายตัวเราเนี่ยในการควบคุมในการฟังคลื่นแต่ละคลื่น และก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าตัวไหนหรือตัวไหนกำลังเข้ามามีการพยายามปล่อยตัวหลายรูปแบบนั้นเข้ามาแล้วก็ดึงออก และก็เป็นการแยกตัวใช้แยกตัวไปกับกลุ่มค้ายาเดินยากลุ่มค้าบริการ น่าแปลกดีแล้วแสวงหาผลงานผลประโยชน์และพยายามแยกระบบไปแล้วก็ประจานเราอีกรูปแบบหนึ่งน่าแปลกดี